สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้านะคะ เป็นผลงานของช่างวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นท้าย sniper นะคะ เข้ามาใหม่ค่ะ ทั้งหมด 20 ลำนะคะ ตัวนี้นะคะท้ายก็จะมีปะปนกันมานะคะ ทั้งเป็นงานไม้สักนะคะ งานประดู่แล้วก็งานมะค่าแต้ มะค่าแต้ก็จะออกแนวดำหน่อยนะคะ เข้ามาทั้งหมด 20 ลำนะคะ เรามาดู body กันดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็นระบบไกกล่องนะคะ safe นกค่ะ เวลา ปลด safe แล้วนะคะ เวลาเราเล็งจากทางท้ายปืนนะคะ จะไม่บังตานะคะ ตัวนี้ รางเป็นรางอลูมิเนียมค่ะ อุดไม้ด้านในนะคะ ตัวนี้ ปีกเป็นปีกสแตนเลสค่ะ กว้างอยู่ที่ 40 เซนนะคะ อุปกรณ์นะคะที่จะแถมไปด้วยนะคะ ก็จะมี ยาง1คู่นะคะ ยาง1คู่ค่ะ ก็สวยสาย PE นะคะ มีแว่นยิงปลา มีแว่นนะคะ แล้วก็ มีลูกดอกค่ะ แว่นเป็นแว่นตัดแสงค่ะ ลูกดอกจะได้ทั้งหมด5ดอกนะคะ แล้วก็ได้เสื้อด้วยค่ะ ใส่สำหรับออกหมายนะคะ เสื้อเป็นเสื้อของทางร้านค่ะ แว่นเลนส์โพลาไรซ์ค่ะ สิ่งที่แถมไปด้วย ตัวนี้นะคะ รวมส่งและเก็บปลายทางอยู่ที่ 3,200 บาทค่ะ สเปคนะคะก็จะเป็น sniper ทั้งหมดเลย มีเป็นไม้ประดู่นะคะ ไม้มะค่าแต้ค่ะ ไม้สักนะคะ สีเขียวนี่นะคะ จะเป็นสีพิเศษค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้ค่ะ โทรกันเข้ามาแล้วหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0867604679 ค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางจ้า สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหลายๆตัวเนาะ หลายๆแบบ สวยเนาะ อันนี้เป็นไม้มะค่าแต้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานสักแต่ว่าทำสีนะคะ 3,200 ปลายทางค่ะ ลูกค้านะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ รบกวนดูให้จบค่ะแม่ค้าจะแจ้งช่างนะคะ แล้วก็แจ้งราคาด้วยนะคะ เก็บปลายทางจ้ะ สนใจก็ทักมาถามได้หรือโทรมาถามได้จ้ะ โทรมาไม่รับจะโทรกลับทุกเบอร์นะคะ นี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายมากๆ ตรง M16 ไปละ พี่มา ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาถามได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ เรามีให้ท่านเลือกมากมายนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชมในร้านกันเนาะนี่ ของเข้าเยอะมากค่ะ โอเค สนใจก็ทักมาถามได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ของแถมจัดหนักจัดแน่นจัดพรึบมากเลย โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ